เออ ดึงแน่นๆ โลดเปียง เออ
ตกดีๆ แม่ จะพอยืน ตกดีๆ ตกดีฮอดดิ
ยืนตัวมึงมานอนกลางแดดอยู่เนี่ย
เอาพี่ มาจากไหนอะ มาจากไหนอะ ฮะ เอา ว้าว
เลิก เลิก เลิก
เอ้า โลออกแล้ว
ปิด ปิด ปิด
นี่ว่าเขาของมึงอะ
โอ้ แน่นเปียวอะ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาใหม่ดู เอาใหม่ดู
เอา จะบังเพิ่น เออ ปิด เอา เอา
ดึง เอ้า เอ้า จ่าเลยดี
ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับการกดไลค์ กดติดตามนะครับ เป็นคลิปที่สนุกนะครับ ว่างๆ นะครับ ก็จะมาเฉลยให้ได้ดูนะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ